สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านสู่รายการ Hiso Show Proud แหมต้องบอกว่าวันนี้นะคะ รวบรวมเรื่องราวที่น่าสนุกสนานมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ช่วงแรกของเราแน่นอนนะคะกับ Hiso Show เรายังมีคอนเซปต์เรื่องของ Fit and Firm มาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้จะมีหนุ่มหล่อนะคะเซเลบริตี้ที่จะมางัดกล้ามฝากคุณผู้ชม พร้อมกับแนะนำสถานที่ที่ต้องบอกว่าเป็น Fitness Center แห่งใหม่ล่าสุดจะเป็นที่ไหนนะคะ ต้องติดตามในช่วง Hiso Show และแน่นอนนะคะกับในช่วง Show Proud วันนี้อั๋นภูวนาถนะคะเขาจะมาแนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเวลานะคะ เวลากับความเชื่อมันจะคู่กันได้ยังไงในช่วง Show Proud ค่ะเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ ในช่วง Hiso Show ไป Fit and Firm กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมปลาคุณาคมพลพาณิชย์ครับ ผมเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์นะครับ และวันนี้นะครับปลาอยู่ที่ Virgin Active สาขา M Quartier ครับ ที่นี่นะครับเป็นยิมออกกำลังกายที่ใหญ่มากอยู่ใจกลางเมืองเลยครับ และที่นี่นะฮะก็มีหลายสาขาเลยทีเดียวนะครับ ที่แรกก็คือที่ M Quartier ที่นี่ที่ตึก Empire สาทรและที่ Central Westgate ครับ และวันนี้นะครับเราอยู่ที่นี่เราจะทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากการออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นเทรนด์อย่างหนึ่งเลยของคนรุ่นใหม่ที่จะต้องออกกำลังกาย และดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ เพราะนอกจากเราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วเนี่ยเราก็จะมีกล้ามเนื้อและมีหุ่นที่สวยงาม เหมาะที่จะใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็ได้เลยครับผม และที่ผมเลือกที่จะออกกำลังกายแบบ indoor ในยิมแบบนี้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ายิมเนี่ยนะครับมีอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ครบครัน กว้างใหญ่และก็สะดวกสบายเหมาะกับการออกกำลังกายสำหรับคนเมืองเลยทีเดียวครับ และนอกจากนั้นเนี่ย personal trainer นะครับก็จะช่วยแนะนำการออกกำลังกายของเราให้ถูกวิธี ถูกท่าถูกทางนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายที่มี personal trainer คอยแนะนำนะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยออกกำลังกายได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพที่สุดครับ และตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันว่าวันนี้ปลาจะออกกำลังกายแบบไหนท่าไหนบ้างไปดูกันดีกว่าครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็พร้อมที่จะออกกำลังกายกันแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะออกกำลังกายนะครับ เราจะต้องไปวัด body test กันก่อนที่เครื่อง in body ครับ เพื่อจะรู้ว่าร่างกายเราเนี่ยมีมวลไขมันมวลกล้ามเนื้อยังไงบ้าง ไปดูดีกว่าครับ ผลอยู่ในมือของเราแล้วผลค่าของร่างกายของเรานะครับจากเครื่อง InBody เป็นยังไงบ้างครับคุณปืนร่าง
โอเคครับผมก็ ค่านี้นะครับส่วนใหญ่แล้วที่จะบอกหลักๆเลยนะครับก็คือจะเป็นตัวของกล้ามเนื้อแล้วก็
ผลของมัน ครับ
fat เป็นหลักนะครับ
ครับผมของผมเป็นยังไงครับ
ก็ของพี่นะครับของพี่ปาจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับทั้ง
ครับ
ตัวกล้ามเนื้อแล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์ fat นะครับก็อยู่ในเกณฑ์
ครับแฟตไม่เยอะใช่ไหมฮะรู้สึกว่าตื่นเต้นนิดนึงก่อนที่ผลจะออกมา
ไม่เยอะครับไม่เยอะยังอยู่ในเกณฑ์นะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าตัวนี้ถ้าสมมติว่า
ครับ
fat เกินจะขึ้นมาอยู่ในเกณฑ์ over ซึ่งจะขึ้นเป็นแถบสีดำ
ครับผม อ๋อโอเคฮะก็ยังโอเค
นะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ยังโอเคอยู่ครับผม
อ๋อก็ยังเกือบนะฮะก็เกือบจะหลุด normal เหมือนกันนะ
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงนะครับอีกนิดเดียว
<laughs> เหนื่อยมาก
โอเคครับผม
ครับผม ครับผมได้ผลแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะต้องออกกำลังกายอะไรกันบ้างทำอะไรกันก่อนไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะออกกำลังกายนะครับเป็นเรื่องสำคัญเลยที่เราจะต้องอุ่นร่างกายกันก่อนหรือเรียกว่า warm up ครับการ warm up เนี่ยสำคัญเลยเพราะว่าจะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยปรับตัวก่อนที่เราจะออกกำลังกายหนักๆได้และก็ช่วยให้ร่างกายของเรานะครับมีความพร้อมก่อนที่เราจะออกกำลังกายครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับกิจกรรมของปลาคือการออกกำลังกายในยิมนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่แบบง่ายสำหรับคนในเมืองนะฮะที่จะไปที่ไหนแล้วก็ไปออกกำลังกายกันได้เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับแล้ววันนี้นะปลาก็ออกกำลังกายหลายอย่างเลยเริ่มต้นจากการ warm up ก่อนนะครับแล้วก็มาเล่นหลังพอหลังเสร็จเราก็จะไปเล่นอกครับ อกเสร็จแล้วก็จะไปเล่นที่ขาแล้วก็กลับมาที่อกบนอีกครั้งหนึ่งมันก็เหมือนเป็นการเล่นออกกำลังกายกับกล้ามเนื้อให้ครบทั้งร่างกายเลยครับผมถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่จะออกกำลังกายในสถานที่ที่โอ่โถงสวยงามและก็ครบครันด้วยเครื่องออกกำลังกายแบบนี้นะครับก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับที่ Virgin Active ทั้ง 3 สาขาเลยครับที่ M Quartier Central Westgate และที่ตึก Empire สาทรครับ
เอาละครับแล้วในช่วงนี้นะครับเจอกันกับอั๋นนะฮะแน่นอนครับในช่วงโชว์พราวของ Hiso Show Proud นะครับอั๋นก็มีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษกับเรื่องดีๆมาฝากกันอยู่แล้วนะครับในแต่ละสัปดาห์นี้มากัน สุดยอดทั้งนั้น ครั้งนี้เช่นกันนะฮะอาจจะคุยกับนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ซึ่งถือว่าเก่งมากและทำงานเยอะมาก ผมเชื่อว่าเราน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะเขาทำผลิตภัณฑ์เนี่ยฮะ เชอเอมนะครับพูดง่ายคือมีทั้งยาดม ทั้งยาทาทั้งโอ้สารพัดเลย ซึ่งเป็นจากธรรมชาติขายดีมากแล้วก็ดังมากอยู่แล้วนะครับของดี แล้วเขายังเป็นเจ้าของรีสอร์ทที่ชื่อว่าเชอที่หัวหินด้วย อันนี้ก็ดังมากรีสอร์ทเขาสวยมาก แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนี้เลยฮะเขาพูดถึงอีกหนึ่งมุมกับอีกหนึ่งความพิเศษ ซึ่งตัวเขาเองไปสัมผัสเจอและเขาได้ค้นพบว่ามันสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตและธุรกิจของเขาอย่างมากมายนะครับ คุณตาลอัครพัฒน์ตั้งตรงจิต แต่ว่าครั้งนี้คุณตาลไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มาพร้อมกับอาจารย์เอ ซึ่งอาจารย์เอนะครับเป็นผู้ที่ศึกษาเรื่องของศาสตร์นี้มาเป็นอย่างดี ศาสตร์ของเปลี่ยนสีเปลี่ยนชีวิต วันนี้เข้ามาพร้อมกับนาฬิกาที่จะไม่ได้แค่บอกเวลาครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ชมด้วย อย่าเพิ่งหาว่าผมงมงายนะครับ ก็ไม่เชิงว่าไม่งมงาย แต่ก็ไม่เชิงว่างมงาย เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อ ไม่ได้บังคับกัน แต่ลองฟังและลองดูกันก่อนครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะแล้วก็มีคุณตาลนะครับ แล้วก็
อาจารย์เอ๋
คุณเอ๋ระดานะครับนั่งอยู่ด้วยพร้อมกับนาฬิกาหลากหลายสีสัน ซึ่งสวยงามแต่ไม่ใช่เรื่องแฟชั่นเป็นสำคัญวันนี้ โอ้จริง ๆ เรื่องนี้มันอยู่คู่กับคนไทยอยู่แล้วฮะเรื่องของความเชื่อเรื่องของพลังนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คำนี้ก็อยู่ในใจของหลายๆคนเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปถ้าคุณจะบอกว่าคุณไม่เชื่อ เรามาคุยกันถึงความพิเศษของนาฬิกานี้สักนิดนึงมันชื่อว่าอะไรยังไงนะครับคุณตาล
นาฬิกาเนี้ยชื่อว่า Reloj ครับเป็นภาษาสเปนนะครับ
ครับ
Reloj เนี่ยในภาษาสเปนแปลว่าเวลาหรือนาฬิกานะครับเราใช้ชื่อนี้เพราะว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสเปนเป็นชาติที่ค่อนข้าง ไปทั่วโลกอ่ะ ไป
เดินเรืออาณานิคมอะไรต่างๆนะฮะ
อะไรคมใช่แล้วก็ ใช้พวกเวลาเลิกหานาทีเนี่ยก็เป็นการที่ ไปสู้รบเพื่อได้
ชัยชนะกลับมา
อาณาเขตชัยชนะกลับมาครับ
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้และโปรเจกต์นี้มันเริ่มต้นมายังไงทำไมคุณตาลกับคุณเอถึงมาเจอกันได้กับอาจารย์เอ
ครับ ครับจริงๆจริงหลังก็รู้ผมทำธุรกิจหลายด้านไม่จะเป็นเรื่องของยาดมตราเชอเอมนะครับทำ
อาจารย์เอถึงมาเจอกันได้ ใช่ นี่ถืออยู่ในมือเลยฮะก่อนเข้ารายการผมก็นั่งดมจมูกโล่งมากอันนี้ก็เป็นธรรมชาติหมดเลยนะแต่วันนี้ไม่ได้ขายยาดมนะฮะผมแค่ถือไว้เฉยเป็นคนติดยาดมเบา
ครับ ธรรมชาติ นะครับ แล้วก็ทำโรงแรมด้วยนะครับโรงแรมเจอรีสอร์ทระหว่างที่ทำมันเนี่ยมันเกิดปัญหาหลายด้านในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องคนเรื่อง
ๆครับ
เศรษฐกิจอะไรเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันก็มีทำให้ธุรกิจเรามีขึ้นขึ้นลงลงลุ่มลุ่มดอนดอนบ้างก็แบบในที่ผ่านมาเราก็ อย่างว่าเราก็มีเรื่องพระเนี่ยเราก็ว่ากันอยู่แล้วนะครับแต่เราก็พึ่งไสยศาสตร์บ้างแต่ก่อนมาเจออาจารย์จริงเนี่ยผมก็ได้เจอหลายศาสตร์เข้ามาในการที่จะทำให้มันรู้สึกดีขึ้นแต่มันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่จนวันหนึ่งก็มีคนมาแนะนำให้รู้จักอาจารย์เอ๋
ครับ นะฮะ ครับ
อาจารย์เอ๋ก็เข้ามาบอกว่าคุณตาลทำอย่างนี้สิอย่างนี้อย่างนี้สิ มันเห็นผลไหมมันรู้สึกว่าทุกอย่างมัน smooth ขึ้นคน ลูกน้องอะไรเนี่ยที่เคยมันทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็หายไปแขกเข้ามาดีขึ้นคนที่เคยเข้ามาแล้วบ่น ก็หายไปนะ
อือฮึ
ครับ ยาดมก็ขายดีขึ้นทุกอย่างมันดีขึ้นมาหมดเลยรู้สึกว่า
อือฮึ
เราก็เลยเริ่มเชื่ออาจารย์มาตลอดในช่วงเวลา 2 ปีที่ผ่านมาแต่เผอิญว่า
ครับ อือฮึ
ผมเป็นคนเล่นนาฬิกาอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับก็มีกลุ่มคนที่เล่นนาฬิกาทำนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำนาฬิกาเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
แต่ว่าทำไปก็คิดว่าไม่น่าจะรอดหรอกเพราะว่าแบรนด์คนไทยใครจะมาซื้อก็นั่งเก็บไว้เป็นเก็บไว้ในใจวงเล็บไว้
อืม
ก็มานั่งคุยกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์เนี่ยเขาก็เป็นคนที่คือในระดับ องค์กรใหญ่ๆก็จะรู้จักอาจารย์ดีในเรื่องของการที่เข้าไปเปลี่ยนฮวงจุ้ยต่างๆในเรื่องของสีสันเปลี่ยนชีวิต
ครับ เรียกว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนชีวิตเราเคยได้ยินคำนี้กันนี่แหละฮะมาจากอาจารย์เอเลยครับ
เปลี่ยนสี ครับ ก็เลยแบบเอ๊ะถ้าเราทำนาฬิกาที่มีสีสันที่แมทช์กับคนเนี่ย มันน่าจะดีไหมเพื่อช่วยไปเสริมให้ดวงเสริมชะตาราศีเขาก็เลยเริ่มแบบคิดมาเริ่ม
เฉพาะบุคคล
รวบรวมไอเดียต่างๆเข้ามานะครับเพราะว่านาฬิกาเราควรจะเป็นยังไงลักษณะยังไงออกมาถึงจะออกมาดีครับ
ครับ ก็เลยเป็นที่มาของนาฬิกาเรือล็อกอันนี้
ครับ
ที่มีหลายๆศาสตร์ที่จะสามารถส่งเสริมเรื่องของพลังของเราหรือแม้แต่เรื่องของดวงชะตา
ค่ะ ค่ะ
จังหวะอะไรต่างๆแก้ปัญหาที่ช่วยได้มากขึ้น
ค่ะ
มันอาจจะเป็นเรื่องที่ฟังดูจับต้องยากสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถามทางอาจารย์เอดีกว่าอาจารย์เอเริ่มศึกษาเรื่องนี้มันมายังไงถึงกลายมาเป็นเรื่องบางคนเขาจับตัวเลขบางคนแบบแขวนไอ้นู่นปรับไอ้นี่ย้ายเตียงสิคะประตูต้องใหญ่กว่านี้ครับเปิดเข้าเปิดออกอะไรเงี้ยทำไมเราถึงเลือกเรื่อง สีหรือเชื่อเรื่องนี้รู้สึกว่ามันเป็นตอบโจทย์
จริงๆจริงๆเราต้องเชื่อก่อนนะคะเชื่อว่าสิ่งนี้มันมีจริงๆนะคะ
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยนะคะมันเอาง่ายๆว่าเกี่ยวกับเรื่องของคำว่า จะต้องไปออกรถอย่างเงี้ยค่ะจะต้องใช้โหนะคะดูฤกษ์ยามนาทีใส่เสื้อสีอะไรอะค่ะต้องใช้เวลาถูกไหมคะมากำหนดเพื่อที่จะแบบไปรบและชนะนะคะตรงนี้นะคะมันก็เลยเป็นอะไรที่เราเก็บสถิติมานะคะไม่ได้บอกว่ามาเพิ่งมาทำอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเราเก็บสถิติมานานแล้วนะคะแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยเราเคยได้ไปได้ดูผู้บริหารท่านหนึ่งอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการประมูลทีวีดิจิทัล
อืม อืม ครับ โอ้ครับผม
นะคะแล้วเราก็คือพูดง่ายๆว่าบอกว่า ดูเวลานี้นะคะต้องไปถึงก่อนนะคะแล้วก็ ใส่เสื้อสีนี้นะคะ แล้วจะชนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดนะคะว่าผู้บริหารท่านนี้จะได้นะคะก็คือพูดง่ายๆว่าพลิกโผเลยนะคะตรงนี้ค่ะเป็นที่มาที่ทำให้คุณตาลเกิด
อืม อืม
ความมั่นใจเกิดขึ้น
ครับ
นะคะว่าเวลาที่อาจารย์ให้แล้วก็สีที่อาจารย์ให้ใส่เสื้อผ้าไปเนี่ยมันมีความ success แล้วแบบรวดเร็วทันใจมาก
ครับ
นะคะ
คือมันเราเคยได้ยินกันมาบ้างนะผมยังมีป้ายตารางติดอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าเลยว่าวันนี้ควรใส่สีไหนเป็นกาลากินีเป็นมงคลเป็นพลังเป็นอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะมันมีคำศัพท์ของมันอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
จริงๆใช่
แต่ละวันมันไม่เหมือนกันมั้ย
ใช่ใช่
แล้วแต่ละคนจริงๆไม่เหมือนกันด้วยอาจารย์เนี่ยเขาจะแบบยิบย่อยออกมาอีกว่าจริงๆแล้ว
นาฬิกาของเรา
มันไม่ใช่ไอ้ตารางนี้ตารางเดียวเนี่ยมันจะทำให้คนคนนั้นได้จริงๆมันมีเรื่องของแบบวันเดือนปีเกิดเข้ามา
ใช่ นะคะ ของเรามันจะเป็นเฉพาะบุคคลนะคะเราต้องดูจากอย่างที่บอกว่าส่งวันเดือนปีเกิดมาแล้วก็เวลา
อ๋อเหรอ อืม อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆว่าถ้าเกิดเป็นนาฬิกาเรือนอื่นเราสามารถเลือก สายสีอะไรก็ได้เลือกอัญมณีสีอะไรก็ได้ของเราจะเลือกไม่ได้เลยนะคะแล้วตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
ตรงนี้เราจะใช้ทั้งหมด4ศาสตร์นะคะที่มาผสมในนาฬิกาเลอล็อกนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะเอาศาสตร์เกี่ยวกับปีนักษัตริย์ที่อยู่ด้านหลังนะคะมาใส่ด้วย
ครับ ขออนุญาตอันนี้คือปีนักษัตรถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ของคุณอ่านปีอะไรครับ
คุณอ่านปีอะไร
ผมปีอะไรดีฮะอาจารย์
มาลงว่า
ไม่ใช่ค่ะมันอยู่ที่ปีเราเกิดนะคะ
ปีเกิด
ผมไม่รู้ผมหลายสูตรมากเลยสูตรนั้นบอกผมเถาะอีกสูตรบอกผมมาลงผมก็เลย
เอาวันที่เลย
จริงๆก็คือน่าจะเป็นเถาะค่ะแล้วก็เราก็จะเลือกของเราอ่ะปีเถาะขึ้นมา
ถ้างั้นเถาะผมก็ต้องเลือกเถาะ
กระต่ายค่ะกระต่ายขึ้น
กระต่าย
อันไหนคือกระต่ายอ่ะคุณตาล
มาค่ะ
นี่
อ๋อเหรออันนี้คือกระต่ายเหรอ
ใช่แล้วข้างบนนะคะ
ขออนุญาตวางเชอเอมก่อนนะฮะ
ตรงกระต่าย ค่ะ ตรงกระต่ายเนี่ยจะมียันโชคอะค่ะยันโชคอยู่ข้างบน
โอเค
เห็นไหมครับเป็นครึ่งวงกลมอยู่ใน
อ๋อ โอเค
ใช่เครื่องวงกลม
ด้านฝาหลัง
โอเคโอเค
ใช่
ผมถือผิดด้านผมเลยดูมันไม่เป็นกระต่ายนี่เป็นกระต่าย
นะคะแล้วก็จะมียันโชคอยู่ข้างบนอันนี้คือศาสตร์ตัวนี้จะเป็นศาสตร์ที่เขาเรียกว่าหนึ่งศาสตร์ในการพยากรณ์ตรงนี้นะคะ
ครับอันนี้คือหนึ่งละ
หนึ่งศาสตร์ใช่ค่ะ
อันนี้คืออยู่ด้านหลังของนาฬิกาถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือใส่นาฬิกามันก็คือวางแตะบนเนื้อเราเลย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังเนี่ยในเรื่องของคำว่ายันโชคกับปีนักษัตริย์ของเรานะคะในเรื่องของการตรงนี้เราจะต้องทำพิธีด้วยนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆว่าเราจะมาทำล็อกสเก็ตอะไรนี้ไม่ใช่เราต้องเอาไปทำพิธีให้เขาเรียกว่าเข้าพิธีใหญ่
ครับ
นะคะตรงนี้แล้วก็ศาสตร์ที่2ก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าเวลา
อืม
นะคะเวลากับตัวเลขนะคะบนหน้าปัดตัวนี้
ครับ
นะคะแล้วก็ศาสตร์ที่3ก็เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าสีนะคะสีหน้าปัดที่มีพลังดูดกับสายนาฬิกา
อ๋อเพราะฉะนั้นคืออ๋อหน้าปัดมันมีหลายสี
มีอะไรสี
ใช่ของแต่ละบุคคลก็ไม่สามารถเลือกได้ค่ะเลือกอยู่ที่วันเดือนปีเกิดของตัวเราเองค่ะเฉพาะบุคคลนะคะที่จะได้สีอะไรตรงนั้นนะคะแล้วก็จะมีคำว่าศาสตร์ของเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าอัญมณี
อืม
จะอยู่ตรงนี้ค่ะด้านมุมนี้
อ๋อตัวเลข 9
ตัวเลข9 อยู่ตำแหน่งเลข 9พอดีเลย
ใช่ตัวเลข 9ค่ะ
บางอันเป็นเพชรบางอันเป็น
ใช่
แล้วแต่
แล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่
แต่
บุษรา
เป็น
บุษรา
คำ
ไพลิน
คำ
มรกตไพลิน
เป็นบุษรา
ใช่ใช่นะคะก็คือสี่ศาสตร์เนี่ยค่ะมารวมผสมผสานกันอยู่ในนาฬิกาเลอล็อกเท่านั้นค่ะ
ครับ
ครับผมอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงก็คือเราต้องโทรมาหาให้
เราก็ต้อง
อาจารย์เอ๋
จึงผ่านเว็บไซต์เราจะมีเว็บไซต์ของเราก็ชื่อว่า lerockwatch.com ครับเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการอธิบายนาฬิกาต่างๆมาแล้วเราก็จะมีเป็นหน้าหนึ่งที่ไว้สั่งนาฬิกาแต่ที่สำคัญคือเรามีสั่งแบบ2แบบแบบเดี่ยวกับแบบเป็นคู่บางคนมาคนเดียวก็โอเคสั่งคนเดียวแต่ว่าแบบเป็นคู่เนี่ยอย่างเช่น
อ๋อ ครับ อืม อืม
ไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักอย่างเดียวนะบางทีเรื่องการงานทีเรารักกันอยู่แล้วแต่ว่าการงานทำแล้วไม่ค่อยดีทำยังไงอาจจะขัดดวงขัดกันมาดูด้วยกันปุ๊บใส่นาฬิกาธุรกิจอาจจะดี
เสริมเรื่องการงาน ค่ะ ใช่
หรือบางคนเป็นหุ้นส่วนกันเจ้านาย
ดันให้มันดีขึ้น
ค่ะ
กับลูกน้องที่ทำงานใกล้ชิดกันมาก
ใช่ ใช่นะคะเขาเรียกว่าแล้วเราก็จะมีเนี่ยค่ะตารางเรื่องยามเวลาเลือกหานาทีที่พิเศษที่สุดนะคะตรงนี้เราจะรู้เวลาว่าสมมุติว่า
ครับ
ชั่วโมงครึ่งเราควรจะต้องคุยเรื่องงานตรงนี้ให้จบเพราะถ้าเลยจากชั่วโมงครึ่งนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะกลายเป็นทะเลาะกันเลยหรือว่าเรากลายเป็นอะไรที่ไม่ success ทันที
อ๋อไม่ ยืดเยื้อไม่ได้
ใช่ใช่นะคะ
คือเราจะมีตารางอยู่ในกล่องให้ด้วยว่าทุกแบ่งทุกๆครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับอาจารย์
พิเศษอีก ใช่ค่ะ
ครับผม
ว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงในเวลาอะไร
เนี่ย เพราะฉะนั้น และ
จะมีดวงด้วย
อย่างสมมติถ้าเป็นอันนะ
ค่ะ
อันใส่เข้าไปว่าอันเกิดวันนี้เดือนนี้ปีนี้
ใช่ เวลาเท่านี้ค่ะ
เวลานี้ปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บมันก็จะสามารถคำนวณออกมาได้เลยว่าอันต้องเป็นนาฬิกาอะไรสีอะไรหน้าปัดอะไรอัญมณีอะไร
ใช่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 ค่ะ
แบบนี้ด้านหลังนักษัตรรู้และอาปีเถาะ
ใช่ใช่ใช่
นี่คือชัดเจนของอันออกมา
เฉพาะ เฉพาะบุคคลเลยนะคะ
ครับมาถามถึงเรื่องของความคงทนหรือตัวคุณภาพของมันในฐานะของการเป็นนาฬิกาบ้างว่ามันเป็นยังไงบ้าง
นาฬิกาของเราเนี่ยผลิตจาก เป็นเครื่องเนี่ยครับทำเป็นนาฬิกาต้องแบ่งเป็นตัวเรือนกับเครื่องก่อนเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับเป็นเครื่องที่เป็นเครื่องควอตซ์เป็นนาฬิกาเป็นควอตซ์นะครับเป็นควอตซ์รับประกันเนี่ยของเรารับประกันเองเนี่ย1
ครับ
ปีถ้ามีปัญหาเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้เปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็คือว่าเราก็ดูแลให้หมดเลยส่วนสายด้วยอะไรเราใช้ซิลิโคนที่เป็นเกรด A นะครับเราเลือกโรงงานที่ผลิตของเราเนี่ยคือเลือกของดี
ครับ
คือในตลาดเนี่ยมันจะมี
หลายเกรด
หลายเกรดนะครับต้องมาดูได้ว่าของเราเนี่ยใช้ของดีที่สุดแล้วตอนนี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าแบบใส่ไปจากส้มจะกลายเป็นเหลืองอะไรเงี้ยไม่มี
ไม่มีครับและพลอยเราเป็นพลอยแท้ด้วย
นะฮะอ่ะ อ๋อเหรอเลือกสีไหน
ครับผม
ใช่ค่ะ
ได้สีนั้นพลอยก็พลอยจริงด้วย
ครับ
ครับผมนะฮะนี่ผมให้ดูนิดนึงด้านหน้าด้านหลังเป็นอย่างนี้ ตายแล้วจับดูก็รู้สึกว่าเป็นซิลิโคนชั้นดีจริงๆใช่ไหมของคุณภาพดี
ครับ
นะฮะแต่ว่าวันนี้ครับนอกจากจะมานั่งคุยกันแล้วนะฮะมีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถามคุณตาลกับอาจารย์เอดีกว่าโปรโมชั่นพิเศษหลายคนรออยู่แล้วล่ะตอนนี้จิกโทรศัพท์แล้ว มันแพงไหมอ่ะ
พูดถึง
มันดูคุณภาพขนาดนี้มันแพงมากน้อยแค่ไหนมีโปรโมชั่นยังไง
สมราคา
จริงๆแล้วเนี่ยราคาเราก็ไม่ได้แพงมากครับเพราะว่า ก็อยู่ที่เรือนเดี่ยวเนี่ย 5,900 บาทนะครับส่วนถ้าเป็นเรือนที่เป็นคู่เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,900 บาท
ครับ
แล้วเราก็เลือกขนาดได้ว่าขนาดชายหญิงเนี่ยไซส์มันมี 44 มิลกับ 40 มิลซึ่งจริงก็ราคาเดียวกันนะครับ
ครับ
ตัวสิ่งที่เราที่ท่านผู้คนที่ซื้อจะได้เนี่ยก็จะได้เป็นกล่องนี้นะครับมาเป็นกล่องแล้วข้างในเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีนาฬิกาวางอยู่แล้วก็จะมีแบบเป็นดึงมาจะมีเล่ม
ครับ
เป็นตำราดวงนะครับทำอย่างดีเลยครับว่าจะบอกว่าเราควรจะยังไงมีบทสวดเกี่ยวกับเรื่องของยันตัวนี้ด้วยในการที่จะเสริมให้เราแบบให้คว
ครับผม ให้
ามโชคดีมากขึ้น
ครับผมเสริมแบบสมบูรณ์แบบกัน
ครับผม ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นราคาพิเศษนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะมีมาแจกให้คุณผู้ชมด้วยโอ้ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษแล้วก็เป็นความโชคดีของคุณผู้ชมอันแรกก่อนเลยนะฮะจะเอามาแจก1เรือนสำหรับผู้ชาย1เรือนสำหรับ
จริงก็เหมาะกับคนที่ปีชงด้วยนะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ใช่
ครับ
นะครับ
ก็จะมีไซส์ผู้ชายแล้วก็ไซส์ผู้หญิงก็จะต่างกันแบบนี้
อ๋อในผมกำลังจะหยิบมาเปรียบเทียบให้ดูอยู่อันนี้คือของผู้ชาย
ไซส์
ค่ะ
อันนี้คือใหญ่ละ
ผู้ชาย 44
44
44 กับ40
40ค่ะ
มิล
ครับผม
นะครับอาจจะซื้อให้กับแฟนซื้อให้คุณสามีนะครับเป็นของขวัญก็ได้เหมือนกัน
แต่วันนี้เราแจกให้กับ ผู้โชคดี
ใช่แล้วแจกเนี่ยเดี๋ยวแจกในแฟนเพจของรายการนะครับแต่ถ้าใครสนใจตอนนี้อยากโทรอยากสั่งอยากด่วนเลยเนี่ย
ครับ
แนะนำยังไงดีฮะให้โทรเข้ามาหรือว่าให้คลิกเข้าไป
มีเบอร์โทรด้วย
จริงๆเข้าไปดูในเว็บไซต์ดีกว่าเพราะว่าข้อมูลเนี่ย
หรือยังไง ครับ
จะได้กรอกไปแล้วเป็นความลับของส่วนตัวว่าบางคนเนี่ยไม่สะดวกใจที่จะให้เกี่ยวกับว่าเรื่องวันเดือนปีเกิดเนี่ยครับ
อืม ครับ
เราก็เลยแนะนำว่าเข้าไปในเว็บไซต์ lerockwatch.com ดีกว่า
ครับเพราะฉะนั้นนะฮะเว็บไซต์ขึ้นให้ชัดๆอยู่หน้าจอแล้วนะครับคลิกเดี๋ยวนี้ได้เลยนะครับไม่ได้แปลว่าคลิกปุ๊บเสียเงินปั๊บครับคุณคลิกเข้าไปแล้วลองดู
ครับ
ไปดู
ลองตัดสินใจกันอีกทีก็ได้แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะอยากได้สิ่งแบบนี้แต่ไม่มีคนทำให้แต่นี้ทำมาให้ครบเบ็ดเสร็จหมดแล้วนะครับโดยอาจารย์เพิ่งศึกษามาอย่างดีและใช้ถึง4ศาสตร์รวมอยู่ในนาฬิกาเดียวกันนะครับบางคนใส่เครื่องรางของขลังเต็มแขนเต็มแหวน8นิ้วนาฬิกากำไลมาเต็มไปหมดแต่อันนี้รวมอยู่แค่นาฬิกาเรือนเดียวนะครับไม่ต้องรกตัวด้วยแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ในชีวิตจริงเราควรจะต้องใช้กันอยู่แล้วด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เอนะครับและขอบคุณคุณตาล
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณอันครับ
มากๆเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ค่ะ
lerlockwatch.com ครับ
ปันปุริ แบรนด์เครื่องหอมชั้นนำและ Luxury Skincare จัดเวิร์กช็อปสุด Exclusive Au Jardin de ปันปุริเวิร์กช็อปรังสรรค์ของขวัญชิ้นพิเศษเพื่อมอบให้คนพิเศษ พร้อมส่งต่อความสุขกับชุดของขวัญล้ำค่า อวลกลิ่นอายแห่งโลกตะวันออกกับคอลเลกชัน Gift Time 2016 จากปันปุริ ปันปุริชวนมาสุขใจกับการมอบของขวัญชิ้นพิเศษให้กับคนพิเศษ พร้อมรังสรรค์ตัวอักษรและลวดลายบนกล่องของขวัญจากปันปุริที่สร้างสรรค์ขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Au Jardin de ปันปุริ หรือ Garden of ปันปุริ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณค่าแห่งความงาม และกลิ่นหอมอันเกิดจากพืชพันธุ์ธรรมชาติ เปรียบดังอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้หายากนานาพันธุ์ โดยมีคุณอัศดายุทธล้อมทอง Happiness Maker จากแซดก่อน Lifestyle Workshop ที่มาร่วมแบ่งปันไอเดียในการรังสรรค์กล่องของขวัญในรูปแบบต่างๆ ด้วยตัวเอง
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love.
ต้องบอกว่าสนุกสนานนะคะ และก็ได้สาระประโยชน์มากมายมาฝากคุณผู้ชมค่ะ แน่นอนนะคะในรายการของเรากับ Hiso Show Proud แหมโชว์กันจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไฮโซโชว์หรือว่าช่วงโชว์พราวยังไงต้องติดตามกันค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ รับรองว่าชีนแล้วก็อันภูน่าจะหาเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะฝากกันไว้ด้วยกับแฟนเพจของรายการ Instagram ของชีนนะคะ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ของเราค่ะ โรงแรมเรเนซองส์ราชประสงค์ค่ะ ยังไงติดตามกันต่อนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าใน Hiso Show Proud ทางช่อง Bright TV ค่ะ